สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
เราอยู่ที่ตลาดนัดเรือบิน ที่บางพลีสมุทรปราการเนาะ ก็มาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันปี 2025 เข้าไปเลยดีกว่าไปค่ะ ไอ้ ของเยอะของแยะ ตรงนู้นตลาดบางปลานั่นน่ะ เสื้อยืด 2 50 บาท เอาเปล่า เอาเปล่า
เอา แขนมันใหญ่ไหม
ไอ้
ไม่ใหญ่
เออ ตายไม่เอาไปต่อ
หน้า หน้ารุ่น
เออ คราวที่แล้วเรามาประทับใจมากของเยอะมากทั้งของใช้ของกินเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ย
เทียบ
อันนี้ก็เลยติดใจมาใหม่ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้อะไรไปบ้างวันนี้
ไก่ทะเล ได้อยู่
เฮ้ย เงินเดือนจะออกแล้วซื้อให้หมดเลยที่มีอยู่เนี่ย <laughs> คนเยอะมากเลย ตรงนู้นมีร้านนั่งกินนั่งชิลเนาะ ทุเรียน แพ็คละ100อ่ะ ข้าวหิวไหมอุ้ยน้ำพริกกะปิปลาทู
ยังไม่หิว
น้ำพริกกระปุก
ได้กลับไปกินคนเดียว กะปิ
เฮ้ย ยำ
คืออะไรบ้าบิน
ก๋วยเตี๋ยวไข่ตุ๋น
อย่างนี้ นี่ไงไข่ไม้
ไข่ม้วน
ไข่ม้วนเสียบไม้เนี่ยอร่อย
กินไง2 ไม้ 25ไปต่อ <laughs> บอกให้เลิกก็ไม่เลิก ติดอยู่นี่เนี่ยติดฟิล์มเนี่ย
อะไรอ่ะ <laughs>
<laughs> ลูกชิ้นกินเลยป่ะ
ฮะ สักพักก็ได้
เออ
ได้แล้ว
ขนมจีนก็น่ากิน เฮ้ย นี่ของกินทั้งนั้นเลย
อยากกินขนมจีนไหมล่ะ
จะดีเหรอ
หรือว่าร้านนู้น
คราวที่แล้วก็ซื้อร้านนี้เนี่ย หมูทอด เนยนมช็อกโกแลต
เล็งไว้เล็งไว้
ปลาเผา
เล็งไปซื้อทีเดียว
ไก่ทอด
ไก่ทอดกรอบ ต้องไปเคฟซีแล้ว
<laughs>
นี่อะไร
มันฝรั่งทอดผักทอด กุ้ยช่าย
ใช้เริ่มนะ
น่ากิน ก็6 บาท ข้าวหน้าเนื้อ60 บาท
ว่ากลับไป ต้องเข้าโรงพยาบาลทันที
เฮ้ย น่ากินอ่ะสาคู
ไปตรวจคอซะหน่อย
เอาไหมสาคู
ตรวจคอ
ปากหม้อ
สนไหม
พิซซ่าเสียบไม้ที่ซื้อคราวที่แล้ว
เนี่ยเหรอ
เออ คุกกี้โรล ข้าวหน้าเนื้อ60
ครับ
ข้าวหน้าเนื้อน่ากิน
อืม60 บาทเองอืม
60 บาท
ข้าวหน้าเนื้อออสเตรเลียก็น่ากิน
เอา
ข้าวผัดมันเนื้อเหรอ
เลือกสักอย่าง
ข้าวผัดเครื่องนี้
ใช่ครับ อันนี้ข้าวผัด
อ๋อข้าวผัดมันเนื้อกล่องหนึ่ง เอาอะไร
เท่าไหร่
ผมว่าจะหน้าเนื้อโอ้ย
มีหน้าเนื้อน่ากินกว่าอีก
เอาหน้าเนื้อดีกว่า เปลี่ยน
<laughs>
เอาหน้าเนื้อ
เออเนื้อออสเตรเลียด้วยนะ
อืมมีไข่ออนเซ็นด้วยนะ
เออ60ไหม
เหมือนกันแคลสเตเนื้อออสเตรเลียเหมือนกัน
อืม
60
ครับ ไม่ได้ต่างกับแค่ข้าวผัดกับข้าวธรรมดา
อ๋อ เออข้าวผัดกับข้าวธรรมดา
นี่ค่ะ ไป
อ่า
นี่เนื้อออสเตรเลีย
ได้เดี๋ยว
เออ ไปทางนู้นดีกว่า
เออ
เพลงดัง
ลงที่ขาลงที่ฝ่าเท้า
วิงแซ่บไก่บาร์บีคิว
เป็นให้หายคล้ายว่าจะหายแต่ก็ยังไม่หายคล้ายว่าจะเบาแต่ก็ยังไม่เบา
กระเพาะปลาก็มี
ปวดเหน็บปวดเจ็บปวดเบา ตาม
นี่เรามามอไซค์เนาะ จะได้อะไรไปกินบ้าง มีไก่ฉีกด้วย อะไรวะ
กล้วย
กล้วยทับ น้ำส้ม
น้ำส้ม
<laughs> เอาไข่ทอด5 บาท
โอ้ย
ใช่หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
กินหมดแล้ว
งั้นก็ต้องซื้อแล้วช่องไปกินแล้ว
เฮ้
เออ น้ำแข็งมันเหลือไง
บ้าบอหมดแล้วเหลือนิดเดียว ไก่ใต้น้ำ รส ของกินเยอะมากอ่ะ นี่เราเดินแต่โซนของกินนะเดี๋ยวตอนออกไปตรงนู้นมีโซนเสื้อผ้า อุ้ยห่อหมก น่ากินมากเลยอ่ะ
ดูมีหน้าที่ชี้อย่างเดียว
ยำดู
โอ้ยยำนี้นะ
น่ากินมาก หมึกไข่หมึก
ยำไข่หมึกน่ากิน
ถุงละ60
ถุงละเท่าไหร่วะ
กุ้งสดด้วยเหรอ
อืม เนี่ยน่ากิน คิดอยู่ว่าจะเอานี้หรือเอานี้เอานี้เนาะ
เอา2ถุงไปเทรวมกัน
โอ้ย ผสมได้เหรอ
เออ ถ้าผสมกัน100ไหนเนี่ยอันไหน
อันนี้อันนี้เหลือนี่
เนี่ยรวมไปหมด3จำอย่าง100
สามอย่างได้ สีมันแดงดีจัง
ไปต่อ ตามมานะ ขนมไทย ขนม10 บาท น้ำพริก นี่ปลาทูยำขนมจีน โอ้ยปอเปี๊ยะ นี่คราวที่แล้วที่เราซื้อปอเปี๊ยะ กะเพรา กะเพรานะจ๊ะ นี่อะไรอ่ะ เค้ก ฝั่งนี้ วันนี้วันธรรมดาของขายน้อย
ค่ะข้าวเหลือไหมล่ะ
ยำอีกแล้ว ไม้ละ10 บาทมันย่างอยู่เต็มเลยนู่น เออ นอนแรง อุ้ยกะเพราหมูกรอบ นี่น่ากิน เยอะมากเลย ทาโกะ ตลาดนี้เขาเปิดทุกวันนะ 4 โมงถึง 4 ทุ่ม มาเดินเล่นกันได้นี่ข้อมูลในเพจตลาดนัดเรือบินเลยนะนี่ โอ้ ของน่ากินเยอะมากทุกคน ไส้กรอก ขนุน กล้วยแขก ผลไม้ เดี๋ยวเราไปเดินโซนฝั่งนู้นกันต่อเนาะ ร้านขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเรือชามกะลา ตลาดกว้างมาก
ว่าจริง เดินจะไม่ทั่ว
วิขนม
แล้วค่ะจ้า
ขนมชั้นน่ากิน
เอาดิ
เอาไหม
เอาไปใส่ตู้เย็นกินไปกิน
เอาชั้นสี เอาแบบ
เขียว อะไรก็ได้
ขนมชั้นอย่างเดียวเหรอ
กล่องเท่าไหร่
กล่องละ25
25เอาอะไรบ้างอ่ะ
ขนมต้มไหม
นี่มันขนมมัน
หลังกล้วยมัน
ต้มอยู่นี่
เอาเหรอ
เปียกปูนก็อร่อย
เอามันครับ กูเอาขนมมัน
อะไรก็ได้
ขนมมันนะ
ขนมชั้น
ขนมมันกับอะไรคะ
ขนมชั้น ชั้นนี้หรือชั้นนี้
ไหนก็ได้นั่นแหละ50เนอะ
ค่ะ50ค่ะลูก ไม้ละ30จ้าเลือกได้เลยนะคะ
นี่นะคะ
จ้าลูก
ค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป นั่นเอง ข้างนอกนี้มีของกินอีกนี่ โอ้ยไส้กรอก กลิ่นหอมมาก
อุ้ยผลไม้
เออ
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ยสตรอเบอรี่ ยัง คราวที่แล้วเราก็ผ่านอยู่ เฮ้ยแล้วมะม่วงเราสุกแล้วล่ะเราซื้อหนมไปอีกโอ้
ใช่
หนังไก่คราวที่แล้วเราก็ซื้อ
แต่ไม่เจอข้าวเหนียวมูน
เนอะ
ที่เดิน
อุ้ยน่ากิน หมูย่าง หมูย่าง
ทำไมกินมันก็จะไม่หายาก
แล้วมะม่วงล่ะ ถ้าไม่กินวันนี้ก็ไม่ได้กินแล้วมะม่วง
ก็มันหาข้าวเหนียวไม่เจอ
ปอเปี๊ยะทอด ต้มเนื้อ40
อุ้ย
อ๋อ
มะม่วงกินพรุ่งนี้ก็ทัน
อ๋อต้มยำเหรอ
พรุ่งนี้
ขนมถ้วย กระเพาะปลา ขนมปังมา ข้าวไข่เจียว <laughs> ไอ้ขนมไอ้นี่กล้วยเชื่อมแล้วก็มะม่วงเบา กุ้งเผา ขนมจีบ กะเพราหมูกรอบกล่องหนึ่ง
เนี่ยข้าวหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ย
เอาไข่ไหม
เอาไข่ต้ม
ข้าวหมูแดงอะไร
กะเพราหมูกรอบไข่ต้ม 55
เป็นกับข้าวถุงละ70นะ
นั่งกินน้ำตก
น่ากิน
ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า ส่วนฝั่งนู้นมีเสื้อผ้าอีก ส้มตำ โตเกียวเนยกรอบว่าให้ลูกชุบ กินน้ำไหม
ว่าวันนี้ไม่ได้ ไม่ใช่วันข้าวเหนียวหมู
<laughs> ไม่เจอข้าวเหนียวมูนเลย เนื้อย่าง วิไส้ย่าง
เลือกก่อนเลยค่ะ
กะเพรา ห้อยเสื้อผ้า ฝั่งนี้เสื้อผ้าเยอะอยู่นะทุกคน
บวกเพิ่มนะคะ
<laughs> ที่นี่เขานี่เหรอเฮฮาปาร์ตี้มาก เปิดเพลงกันฉ่ำทุกร้านเลย สุดยอด รองเท้ามือสองละแก เต็มเลย ไนกี้ ที่ทำเล็บด้วย ขายเยอะมาก คราวที่แล้วจุ่มเปิดหัวเลยคราวนี้จุ่มปิดท้ายไหม ไม่ดีอย่าเลย <laughs> โอ้ตรงนี้ก็เสื้อผ้าเยอะ สวยมาก
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ ราคาไม่แรงด้วยนะ ฮะ เอาเหรอ
เอาฟรีไหมพี่ติดซื้อมาจากใน Shopee ด้วยนะเอาไหมพี่ติดรอบแรก
เยอะ ถุงเท้า10 บาทนะจ๊ะทุกคน
ตลาดจะด่า
เครื่องประดับ
ฮัลโหลอุ๊ยสวยตะโกนสวยจริง สวยจริง แน่นอนค่ะ
โซนนี้ก็จะเป็น ของแต่งกาย
ของแต่งกายเว้ย
เป็นไงพูดแบบ
<laughs>
เป็นไง
เออ
พูด
เลิศ
มีสาระปะล่ะ
ไปทางนี้ดีกว่า เดินไปเดินมาออกมาเฉย
อ้าว ออกมาได้ไงวะ
ไอ้
เอาข้างใน
ประมาณนี้เนาะ ตลาดเรือบินตลาดนัดเรือบินนั่นเอง มาอัปเดตล่าสุดกัน ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลากันแถวนี้เลย ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
ถ่ายรูปเปล่า
ก็